หน่อยกล้าหน่อยกล้ากล้าคิด โลกที่แสนสนุกอยู่ตรงนี้
อ๋อทำไมแมลงวันมันเยอะขนาดนี้พี่แมงโก้ อ่ะอย่าบอกนะครับว่าพี่แมงโก้กำลังจะตีแมลงวัน โอ้ยไม่ดีเลยครับพี่แมงโก้มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่มิกจะสอนให้นะครับว่าเรามีวิธีการไล่แมลงวันโดยที่ไม่จำเป็นต้องตีแมลงวันด้วยพี่แมงโก้รู้ไหมว่าทำยังไง เดี๋ยวพี่มิกจะบอกให้นะครับให้พี่แมงโก้กับน้องๆทางบ้านได้รู้กันนะครับวิธีการครับก็ง่ายมากๆเลยครับเพียงเรานำสิ่งนี้เลย ตะแดนอันนี้นะครับพี่มิกขอตั้งชื่อมันว่านะครับถุงร้อนไล่แมลงวัน วิธีการทำนะครับก็ง่ายมากๆครับโดยการเอาถุงพลาสติกนะครับมาใส่น้ำแล้วก็แขวนห้อยไว้อย่างนี้ครับนี่แล้วก็ห้อยไว้ เท่านี้นะครับพี่แมงโก้เราก็สามารถป้องกันเจ้าแมลงวันได้แล้วครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าวิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับทำไมถึงสามารถไล่เจ้าแมลงวันได้ครับพี่มิกจะบอกให้นะครับเพราะว่าถุงร้อนนี่นะครับเมื่อเราใส่น้ำเข้าไปมันจะทำให้หักเหแสงครับเพราะว่าตาของเจ้าแมลงวันนะครับมีสายตาที่คมชัดมากครับสามารถมองได้ถึง180 องศาเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าแมลงวันนะครับมาเจอกับแสงที่กระทบจึ้งลงมาในถุงนะครับแล้วก็หักเหเข้าตาของแมลงวันก็จะทำให้เจ้าแมลงวันเนี่ยตาพร่ามัวครับแล้วก็ไม่สามารถมองเห็นอาหารได้อย่างชัดเจนสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าแมลงวันก็บินหนีไปโดยที่เราไม่ต้องฆ่าแมลงวันด้วยครับเป็นยังไงล่ะครับง่ายใช่ไหมล่ะ เอาละครับต่อไปเราไปชมการ์ตูนเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับกับเรื่องดีโบมหัศจรรย์มังกรเพื่อนรักครับวันนี้เนี่ยพี่ดีโบมีกล่องของขวัญอะไรมาเปิดให้น้องๆดูกันนะเดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันนะครับ2ตอนเลยกับตอนที่ชื่อว่า2คนบ้าน1หลังและอีกตอนหนึ่งครับวันอ่านหนังสือของแอนนี่ไปชมกันเลยครับ